ความขัดแย้งทางการเมืองที่รุนแรงในอิสราเอล อดีตอัยการทหารสูงสุดถูกจับกุมหลังคลิปทหารทารุณผู้ต้องขังปาเลสไตน์รั่วไหล ในเหตุการณ์ที่สร้างความตึงเครียดให้กับสังคมอิสราเอล อดีตอัยการทหารสูงสุดของประเทศพลตรียิฟัตโทเมอร์เยรูชันมีถูกจับกุมหลังจากคลิปวิดีโอที่แสดงถึงการทารุณผู้ต้องขังชาวปาเลสไตน์โดยทหารอิสราเอลรั่วไหลออกมา สิ่งนี้ไม่เพียงแต่สร้างความโต้แย้งทางการเมืองที่รุนแรงแต่ยังเปิดโอกาสให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ที่แตกต่างกันอย่างมาก ซึ่งส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวาในประเทศอย่างมาก แต่ที่น่าสนใจคือการจับกุมของโทเมอร์เยรูชันมีไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเธอเป็นผู้กระทำการทารุณแต่เธอถูกควบคุมตัวหลังจากที่เธอลาออกจากตำแหน่งและรับผิดชอบต่อการปล่อยคลิปวิดีโอดังกล่าวออกมา ซึ่งเธออ้างว่าทำเพื่อต่อต้านโฆษณาชวนเชื่ออันเป็นเท็จเกี่ยวกับกองทัพอิสราเอล และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดไปคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้เพียงแต่แสดงถึงการทารุณผู้ต้องขังเพียงรายเดียวแต่ยังเปิดเผยถึงปัญหาที่ลึกซึ้งมากขึ้นเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนในช่วงสงครามซึ่งสร้างความกังวลให้กับองค์กรสิทธิมนุษยชนและชุมชนระหว่างประเทศอย่างมาก คำถามที่น่าสนใจคือทำไมฝ่ายขวาในอิสราเอลถึงมองว่าการปล่อยคลิปวิดีโอนี้เปรียบเสมือนการก่อกบฏในขณะที่ฝ่ายซ้ายมองว่าเป็นการปฏิบัติตามหน้าที่อย่างมีความรับผิดชอบคำตอบอาจเกี่ยวข้องกับวิสัยทัศน์ทางการเมืองและค่านิยมที่แตกต่างกันของสองฝ่ายซึ่งส่งผลต่อการตีความเหตุการณ์และการตัดสินใจในเหตุการณ์นี้อย่างมาก สุดท้ายเราควรถามตัวเองว่าการปกปิดข้อมูลเหล่านี้เป็นการปกปิดความจริงเพื่อความสงบหรือเปล่าหรือว่าเป็นการละเมิดสิทธิของประชาชนในการรับข้อมูลที่แท้จริงคำตอบเหล่านี้จะช่วยให้เราเข้าใจถึงความซับซ้อนของปัญหาและความสำคัญของการสื่อสารที่โปร่งใสในสังคมที่เป็นระบอบประชาธิปไตย